เด็กชายที่เคยถูกทิ้งกลับมาเป็นเจ้าพ่อใหญ่สิบปีหลังจากนั้นพากิน นั่งอยู่ในมุมที่มืดที่สุดของห้องพักในบ้านเด็กกำพร้ามองออกไปนอกหน้าต่างที่มองเห็นแสงจันทร์ลอดผ่านม่านผิดจากแสงแดดที่เคยเป็นเพื่อนในตอนกลางวันช่วงเวลาที่ยาวนานที่เขาใช้ชีวิตในสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความเหงาและความว่างเปล่าเสียงของเด็กคนอื่นๆที่วิ่งเล่นในช่วงกลางวันเริ่มเงียบหายไปในช่วงเวลานี้มันเป็นเวลาเดียวกับที่เขามักจะนั่งทบทวนชีวิตของตัวเองทำไมต้องเป็นฉัน เขาพึมพำในใจด้วยความสงสัยและความเจ็บปวดเขาจำไม่ได้แล้วว่าทำไมตัวเองถึงต้องถูกทิ้งอยู่ที่นี่ความรู้สึกของการถูกทอดทิ้งนั้นยังคงตามหลอกหลอนเขาทุกวันความรู้สึกว่าตัวเองไม่เคยมีใครสักคนที่คอยดูแลคอยรักคอยเข้าใจ เมื่อเขายังเป็นเด็กเล็กๆเขาถูกทิ้งไว้ที่หน้าประตูบ้านเด็กกำพร้าในคืนหนึ่งภายใต้แสงจันทร์ ที่เหมือนจะส่องแสงมาให้เขาได้พบกับความจริงที่เจ็บปวดเขาไม่เคยรู้จักแม่หรือพ่อของตัวเองและตลอดเวลาที่ผ่านมาเขาไม่เคยได้รับคำอธิบายจากใคร เวลาเดินไปอย่างช้าๆและพากินก็เติบโตขึ้นทีละน้อยเขาเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตัวเองเพราะไม่มีใครจะมาให้การดูแลไม่เคยมีใครส่งเสียงชัยโยให้ในวันที่เขาทำสิ่งงอที่ดีและก็ไม่มีใครมาคอยให้กำลังใจในวันที่เขาพลาดบล้างเขาจึงต้องกลายเป็นคนที่เข้มแข็งและมีความพยายามที่จะก้าวไปข้างหน้าวันหนึ่งในขณะที่เขากำลังงอเดินไปยังห้องสมุดของสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าเขาได้พบกับหนังสือเล่มหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเขาไปตลอดกาลมันเป็นหนังสือเกี่ยวกับการประสบความสำเร็จในชีวิตและหนึ่งในคำพูดที่เขาจำได้ดีที่สุดคือความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบแต่มันคือการเริ่มต้นใหม่ คำนี้เหมือนเสียงปลุกให้เขาตื่นขึ้นจากความท้อแท้ที่เขาซ่อนอยู่ภายในตัวเอง เขาตัดสินใจว่าถึงแม้จะเป็นเด็กกำพร้าแต่เขาก็มีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตที่ดีกว่าและเขาจะไม่ปล่อยให้การทิ้งของคนอื่นมาหยุดเขาในการค้นหาความสำเร็จของตัวเอง ในคืนหนึ่งพากินนั่งอยู่ใต้แสงไฟสลัวจากโคมไฟในห้องพักของเขาและมองไปที่ท้องฟ้าผ่านหน้าต่างราวกับเขามองเห็นอนาคต ที่เต็มไปด้วยโอกาสและความหวังแม้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะยากลำบากแค่ไหน เขาก็มั่นใจว่าเขาจะไม่หยุดแค่ในที่ที่เขาอยู่ตอนนี้เขาจะหาทางออกจากที่นี่และทำให้ชีวิตของเขามีความหมายพากินไม่รู้ว่า เขาจะต้องเจอกับอะไรบ้างในอนาคตแต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้คือเขาจะไม่ยอมให้ความเจ็บปวดในอดีตมาทำให้เขาหยุดฝัดนอและในที่สุดเขาจะทำให้โลกได้เห็นว่าเด็กคนหนึ่งที่เคยถูกทิ้งสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้มากแค่ไหนพากินตื่นขึ้นมาในเช้าหลังกระแสลมเย็นจากหน้าต่างหอพัด เข้ามาปะทะใบหน้าเขาลุกขึ้นจากเตียงไม้ที่เคยเป็นเพื่อนร่วมทางของเขามาตลอดหลายปีเขาไม่ค่อยชอบการตื่นเช้าแต่ทุกๆเช้าเขารู้สึก ก็เหมือนมันเป็นการเริ่มต้นใหม่วันหนึ่งในเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยโอกาสและความฝัน หลังจากที่เขาหนีออกจากสถานเด็กกำพร้าเมื่ออายุ สิบแปด เขาเดินทางมายังเมืองใหญ่ ที่เต็มไปด้วยแสงสี และความวุ่นวายพากินเริ่มต้นด้วยงานเล็กๆที่ร้านอาหารแห่งงอหนึ่งแม้ จะไม่ได้เป็นงานที่น่าดึงดูดแต่เขาก็ได้เรียนรู้การเอาตัวรอดในโลกที่ไม่เคยมีใครดูแลเขาพากินใช้เวลาหลายปีในการทำงานทุกอย่างที่สามารถทำได้เพื่อจะหารายได้เลี้ยงตัวเองและเก็บเงินเพื่อเปิดธุรกิจของตัวเอง เขาไม่ได้กลัวการทำงานหนักหรือแม้แต่การเผชิญหน้ากับความยากจน เพราะในใจของเขามีความฝันที่ยิ่งใหญ่ เขาต้องการมากกว่าการเป็นเพียงคนที่มีชีวิตรอด เขาต้องการที่จะสร้างชีวิตที่ยิ่งใหญ่ และทำให้ทุกคนที่เคยทิ้งเขารู้สึกเสียใจ ที่ไม่ได้ให้โอกาสเขาวันหนึ่ง เขาเดินผ่านซอยแคบๆ และเจอประกาศรับสมัครงานที่ร้านค้าแห่งหนึ่งในย่านธุรกิจพากิน ไม่รอช้าเขาเข้าไปสมัครงานและโชคดีที่ได้รับการคัดเลือกเขาเริ่มทำงานในธุรกิจขนาดเล็กแห่งนั้น และภายในเวลาไม่นานเขาก็พบว่าการทำงานที่นี่ไม่ใช่แค่การทำตามหน้าที่เท่านั้นแต่เป็นโอกาสที่จะเรียนรู้และเข้าใจวงการธุรกิจอย่างแท้จริง เขามีความสามารถในการเจรจาต่อรอง และการมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมักมองข้าม ในเวลาไม่นานเขาก็เอ เริ่มสะสมเงินทุนจากการทำงานอย่างหนัก และการลงทุนเล็กๆน้อยๆที่เขาทำอยู่จนในที่สุด เขามีเงินพอที่จะเริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง แต่เส้นทางสู่ความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆพากิน ต้องเผชิญหน้ากับการถูกหลอกลวง จากพันธมิตรที่เขาคิดว่าจะช่วยให้เขาก้าวหน้าแต่กลับพาเขาตกอยู่ในกับดักที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงหลายๆ ครั้งเมื่อเขาเริ่มธุรกิจครั้งแรกการแข่งขัน จากผู้เล่นเก่า ที่มีประสบการณ์สูงก็ทำให้เขาต้องงอพบกับอุปสรรคที่ยากจะคาดเดาทว่าพากินอไม่เคยยอมแพ้เขาต่อสู้ทุกวัน โดยใช้ความกล้าหาญและการแก้ปัญหาที่มาจากความมุ่งมั่น ในตัวเองเขาเริ่มรวบรวมความรู้และประสบการณ์จากข้อผิดพลาดต่างๆ เพื่อปรับตัวและพัฒนาแผนธุรกิจใหม่ที่แข็งแกร่งขึ้นวันหนึ่ง พากินได้เจอกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่มาจากวงการธุรกิจใหญ่ นายเกียรติ เป็นเจ้าพ่อธุรกิจที่เคยรุ่งเรืองมาก่อนแต่ตอนนี้กำลังล้มเหลวจากการขับเคี่ยวในวงการเขาเป็นคนที่มีทั้งเงินและอำนาจแต่ก็ไม่สามารถรับมือกับวิกฤต ในธุรกิจที่กำลังจะพังทลายพากินรู้สึกทึ่งกับการพบเจอครั้งนี้เพราะนายเกียรติดูเหมือนจะมีคำตอบในสิ่งที่เขาต้องการ เขาสังเกตเห็นถึงความบอบช้ำในสายตาของชายคนนี้ และเข้าใจดีว่าใครบางคนที่เคยมีทุกสิ่ง อาจสูญเสียมันไปได้อย่างรวดเร็ว คุณเกียรติครับ พากิน เริ่มพูดอย่างระมัดระวัง ถ้าผมสามารถช่วยอะไรได้บ้าง ผมยินดีที่จะลองดู นายเกียรติมองเขาแล้วพยักหน้าเล็กน้อย คุณมีความคิดและความมุ่งมั่นแต่ธุรกิจมันไม่ใช่แค่การคิดใหญ่ มันต้องใช้ทั้งการวิเคราะห์และการเลือกพันธมิตรที่ดีด้วย คำพูดของนายเกียรติเป็นเหมือนเครื่องหมายของเส้นทางที่พากิน ต้องเดินต่อเขาเริ่มเรียนรู้กลยุทธ์ และวิธีการที่จะทำให้ธุรกิจเติบโตอย่างยั่งยืน ในอีกหลายเดือนข้างหน้าพากิน เริ่มพัฒนาและเติบโตในโลกธุรกิจเขาได้เรียนรู้จากความล้มเหลว และความสำเร็จและค่อยๆ สร้างฐานะของตัวเองให้มั่นคงขึ้น แต่ภายในใจลึกๆของเขาพากินยังคงรู้สึกว่าความสำเร็จนี้ยังไม่ใช่คำตอบที่แท้จริงสิ่งที่เขาคิดถึงงอเสมอคือคำถามที่ยังค้างคาใจ เขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง และทุกคนที่เคยทิ้งเขาได้จริง ๆ หรือไม่ พากิน ยืนอยู่หน้าต่างห้องทำงานของตัวเองมองออกไปยังเมืองที่เคยเป็นแค่ความฝันเขารู้สึกถึงความสำเร็จที่เขาสร้างขึ้นด้วยมือของตัวเอง แต่ลึกลงไปในใจเขากลับรู้สึกถึงความเหงาและความว่างเปล่าที่ไม่อาจเติมเต็มได้ทุกครั้งที่เขามองออกไปข้างนอกเขาคิดถึงวันที่เขาเริ่มต้นจากศูนย์วันนั้นเขาเคยตั้งคำถามกับตัวเองว่าถ้าเราเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างจะดีขึ้นไหมและวันนี้เขามั่นใจแล้วว่าเขามีคำตอบ ในช่วงเสียงของนายเกียรติดังขึ้นจากทางด้านหลังนี่คือสุนทรลูกชายของผมเขาเป็นคนที่มีอนาคตและผมเชื่อว่าเขาจะเป็นพันธมิตรที่ดีให้กับคุณภาคินหันไปมองสุนทรเขายิ้มให้แต่รู้สึกว่ามันเป็นแค่รอยยิ้ม ที่ไม่มีความจริงใจในนั้นสุนทรยืนอยู่ในท่าทางที่เต็มไปด้วยความมั่นใจและดูเหมือนว่าเขากำลังมองหาวิธีที่จะควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดยินดีที่ได้รู้จักครับสุนทรพูดด้วยเสียงที่นุ่มนวลแต่ภาคินกลับรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในน้ำเสียงนั้นจากวันนั้นเป็นต้นมาสุนทรเริ่มเข้ามามีบทบาทในธุรกิจของภาคินและนา ยเกียรติเขาค่อยๆเข้ามาแทรกแซงในการตัดสินใจธุรกิจ และแนะนำให้ภาคิน ทำการเปลี่ยนแปลงที่ภาคินเองก็ไม่ค่อยมั่นใจในตอนแรกแต่เขาก็ยอมรับคำแนะนำเหล่านั้นเพราะในหัวของเขามีแค่เป้าหมายเดียวนั่นคือการเติบโตและพิสูจน์ให้คนอื่นเห็นว่าเขาสามารถทำได้วันหนึ่งขณะที่ภาคินนั่งอยู่ในห้องทำงานที่ตั้งอยู่ชั้นสูงของอาคาร เขาได้รับโทรศัพท์จากสุนทรที่พูดด้วยน้ำเสียงจริงจังภาคินผมคิดว่าเราต้องคุยเรื่องใหญ่กันแล้วครับเสียงของสุนทรฟังดูจริงจังผิดปกติภาคินเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปยังถนนด้านล่างที่เต็มไปด้วยผู้คนที่เดินไปมาเหมือนโลกข้างล่างนั้นเต็มไปด้วยความวุ่นวายแต่เขากลับรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังยืนอยู่ในที่ที่ไม่เคยมีใครรักเข้าใจ เรื่องอะไรครับเขาถามกลับเรื่องนายเกียรติครับเขากำลังประสบปัญหาทางการเงินใหญ่ผมคิดว่า เราควรจะเริ่มทำการปรับโครงสร้างใหม่ในการบริหารธุรกิจและแยกออกจากกันสุนทรตอบภาคินรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นทันทีเขามองไปรอบๆห้องทำงานของตัวเองดูเหมือนทุกอย่างที่เขาเคยสร้างขึ้นกำลังจะพังทลายลงไปในหัวของเขามีคำถามมากมายแต่เขาก็รู้ว่าการตัดสินใจในช่วงเวลานี้อาจจะกำหนดอนาคตของเขาไปตลอดชีวิต ในอีกหลายวันข้างหน้าเขาได้พบกับนายเกียรติที่กำลังรู้สึกเครียดและวิตกกังวลภาคินนายเกียรติพูดด้วยเสียงที่สั่นคลอนผมไม่อยากให้คุณรู้สึกผิดหวังผมเคยมีทุกอย่างแต่ตอนนี้ ผมทำทุกอย่างไปเพื่อให้คุณได้เห็นวิธีการบริหารธุรกิจที่ดีที่สุดภาคินมองไปที่นายเกียรติและก็เริ่มเข้าใจบางอย่างเขารู้ว่าเรื่องนี้ไม่ได้ง่าย แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่สามารถหลีกหนีจากการตัดสินใจที่เขาต้องทำนายเกียรติเขาพูดเสียงหนักแน่นผมเข้าใจครับแต่ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องแยกทางกันผมจะไม่ให้ตัวเองหลงทางอีกครั้งในธุรกิจนี้ภาคินตัดสินใจในที่สุดเขาจะก้าวออกจากวงการที่ถูกยึดครองด้วยการโกหก และการควบคุมเขาจะสร้างทางของตัวเองแม้จะต้องเริ่มต้นจากศูนย์อีกครั้งแต่ครั้งนี้เขาจะทำมันด้วยตัวเองโดยไม่พึ่งพาใครและไม่ยอมให้ใครมาควบคุมชีวิตของเขาอีกต่อไปภาคินยืนอยู่ท่ามกลางห้องประชุมใหญ่ที่มีผนังแก้วสูงยาวรอบด้านเขามองออกไปยังวัด อิวของเมืองที่ทอดยาวไปในยามค่ำคืนเห็นแสงไฟที่เปล่งประกายจากอาคารสูงและถนนที่พลุกพล่านมันเหมือนกับว่าเมืองนี้เต็มไปด้วยโอกาสและความสำเร็จที่สามารถหยิบจับได้ แต่ในใจเขากลับรู้สึกเหมือนว่าเขากำลังยืนอยู่ในที่ที่ว่างเปล่าเขาไม่อาจรู้ได้ว่าเส้นทางที่เขากำลังเดินนั้นจะพาเขาไปถึงไหนหลายเดือนที่ผ่านมาพากิน ใช้ความรู้ที่เขาสะสมมาในการสร้างธุรกิจขององค์ตัวเองอีกครั้งหลังจากที่เขาแยกตัวออกจากนายเกียรติและสุนทรการตัดสินใจครั้งนั้นไม่ง่ายเลยเพราะเขาต้องเผชิญกับการถูกวิจารณ์และการถูกตั้งคำถามจากหลายๆคนในวงการธุรกิจแต่เขาก็มั่นใจในตัวเอง และในวิสัยทัศน์ที่เขามีธุรกิจใหม่ของเขากลายเป็นที่พูดถึงในวงการเริ่มต้นจากการทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่เขาวางไว้และไม่ อมให้ปัญหาเล็กๆมาขัดขวางความมุ่งมั่นของเขาทำให้หลายคนที่เคยดูถูกหรือไม่เชื่อมั่นในตัวเขาต้องหันมามองและเคารพในความสามารถของเขาวันหนึ่งขณะที่พากินกำลังนั่งอยู่ในห้องทำงานและพิจารณาแผนการขยายธุรกิจเขาได้รับโทรศัพท์จากผู้จัดการที่แจ้งข่าวสำคัญพากินครับเราได้รับคำเอชิยอจากนายเกียรติเขาต้องการพบคุณคำเชิญจากนายเกียรติทำให้พากินรู้สึกถึงความไม่แน่นอนเขารู้ดีว่านายเกียรติยังคงเป็นคนที่มีอำนาจในวงการแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่สามารถลืมความรู้สึกที่เคยได้รับจากการร่วมงานกับเขานายเกียรติไม่ใช่ แค่ผู้ใหญ่ในวงการธุรกิจแต่ยังเคยเป็นคนที่สอนให้พากินเรียนรู้ถึงการตัดสินใจและการจัดการที่มีประสิทธิภาพ พากินตัดสินใจไปพบกับนายเกียรติที่สำนักงานเก่าของเขาเมื่อเขาเดินเข้าไปในห้องประชุม เขาก็พบกับนายเกียรติที่นั่งอยู่ตรงโต๊ะทำงานเขาดูเคร่งขรึม และเงียบสงบเหมือนเคยแต่พากินสัมผัสได้ถึงความเครียดที่แฝงอยู่ในท่าทางนั้นพากินนายเกียรติกล่าวว่าเสียงแหบๆพร้อมกับยิ้มให้เล็กน้อยผมรู้ว่าคุณคงคิดถึงวันเก่าๆเราเคยร่วมมือกันในช่วงเวลาที่ดีแต่ตอนนี้คุณคงไม่คิดว่าเราจะไปต่อได้ใช่ไหม พากินนั่งลงข้างๆเขาพยายามรวบรวมความคิดและคำพูดนายเกียรติผมไม่ได้มีความตั้งใจที่จะทิ้งคุณไปแต่ธุรกิจมันไม่ได้แค่เรื่องของการเป็นพันธมิตรหรือลงทุนมันเกี่ยวกับการทำสิ่งที่ถูกต้องและทำให้ทุกก่อคนเห็นถึงความมุ่งมั่นในตัวเรานายเกียรติพยักหน้าเล็กน้อยเขาเงียบไปสักพักก่อนจะพูดต่อผมเข้าใจตอนนี้ผมรู้แล้วว่าคุณเลือกทางของตัวเองแต่เรื่องที่เราต้องคุยมันไม่ได้เกี่ยวกับแค่ธุรกิจมันเกี่ยวกับสิ่งที่ผมเพิ่งรู้มาพากินมองนายเกียรติด้วยความสงสัย อะไรครับคุณรู้ไหม คุณแม่ของคุณเธอเอ เป็นคนที่เคยทำให้ผมต้องตัดสินใจในหลายๆเรื่องที่ผ่านมา นายเกียรติพูดพร้อมกับถอนหายใจเธอเคยทำลายชีวิตผมและทำให้ผมต้องหันหลังให้กับหลายๆสิ่งเพื่อที่จะหลีกหนีจากเธอ คำพูดของนายเกียรติทำให้พากินตกใจความจริงที่เขาไม่เคยรู้มาก่อนกำลังเปิดเผยออกมามัน ทำให้เขาต้องหยุดคิดและทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเคยเชื่อคุณแม่ของผมพากินถามเสียงเบาแต่ภายในใจเขากลับเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่ได้รับคำตอบใช่เธอคือคนที่เคยทำให้ทุกอย่างของผมพังทลายเพราะความโลภและการโกหกที่เธอสร้างขึ้นมาในเกียรติต่ออก พากินรู้สึกเหมือนว่าโลกทั้งใบของเขากำลังหมุนรอบตัวเขารู้สึกสับสนและโกรธที่ไม่ได้รับคำตอบจากใครตั้งแต่เด็ก จนถึงตอนนี้ความจริงที่ถูกปิดบังมาเป็นเวลานานกำลังจะทำให้เขาต้องเผชิญหน้ากับอดีตที่เขาหลีกเลี่ยงมาตลอด ทำไมถึงบอกผมตอนนี้ พากินถามเสียงเครียดนายเกียรติมองเขาด้วยสายตาเศร้าเพราะผมไม่อยากให้คุณเดินตามรอยผมผมไม่อยากให้คุณต้องทนทุกข์เหมือนที่ผมเคยทำผมหวังว่าเมื่อคุณรู้ความจริงทั้งหมดคุณจะสามารถหาทางเดินของตัวเองได้โดยไม่ต้องมีความเจ็บปวดเหมือนผมพากินรู้สึกเหมือนการเดินทางของเขากำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงแต่เขาก็รู้ว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ชีวิตต่อของเขามีความหมายมากกว่านี้ผมขอบคุณสำหรับคำเตือนครับพากินพูดพลางยืดตัวขึ้นมองไปข้างหน้าแต่ตอนนี้ผมต้ององค์การเดินต่อไปในทางของผมเองพากินออกจากห้องนั้นพร้อมกับคำถามมากมายในใจเขารู้แล้วว่าเส้นทางของเขายังไม่สิ้นสุดและที่สำคัญที่สุดเขาเริ่มเข้าใจว่าเขาจะต้องใช้ความเจ็บปวดจากอด นี่แต่เป็นแรงผลักดันในการสร้างชีวิตที่เขาต้องการจริงๆพากินเดินออกจากสำนักงานของนายเกียรติด้วยความรู้สึกที่ซับซ้อนในใจเขารู้สึกเหมือนท้องฟ้าที่ครึ้มไปด้วยเมฆฝนภาพของชายผู้เคยเป็นแบบอย่างในสายตาของเขากำลังพยายามจะสอนเขาให้เข้าใจถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากอดีต แต่สิ่งที่เขาได้ยินกลับกลายเป็นการเปิดเผยความลับที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาคิดว่าเป็นจริงกลายเป็นเพียงแค่ความหลอกลวงที่ถูกซ่อนไว้ตลอดมา เขาขับรถไปตามถนนที่เปลี่ยวในยามค่ำคืนความคิดวงเวียนในหัวจนเขาแทบจะไม่สามารถหาทางออกได้ทุกสิ่งที่เขาเคยเชื่อเกี่ยวกับตัวเองและการก้าวไปข้างหน้าอยู่ในมือของเขาตอนนี้แต่เขากลับไม่สามารถหลีกเลี่ยงจากความรู้สึกว่าตัวเขาเองเป็นส่วนหนึ่งของวงจรที่ไม่มีวันจบในที่สุดเขาจอดรถที่หน้าบ้านเก่าของเขาบ้านที่เคยเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งก่อนที่เขาจะออกจากกอมันไปเมื่อหลายปีก่อนทันทีที่เขาก้าวขาออกจากรถรู้สึกถึงความเย็นที่ปะทะเข้ามาเหมือนกับความรู้สึกที่แช่แข็งอยู่ในใจความเงียบงันรอบๆทำให้ทุกสิ่งดูเอ เหมือนจะนิ่งสงบแต่ภายในใจเขากลับเต็มไปด้วยเสียงที่ดังก้องบ้านหลังนี้เคยเป็นที่พักพิงของเขาตอนเด็กเขาเคยวิ่งเล่นในสวนหลังบ้านที่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่และดอกไม้ที่แม่ปลูกไว้ภาพความทรงจำเหล่านั้นกลับมาชัดเจนในหัวเขาเคยคิดว่ามันเป็นบ้านที่อบอุ่นจนกระทั่งวันนั้นวันที่แม่หายไปและเขาต้องเผชิญหน้ากับโลกที่เย็นชาและเต็มไปด้วยการทิ้งขว้างแม่ เขาพึมพำเบาๆพากินเดินไปยังห้องนั่งเล่นที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และความรักแต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นที่ว่างเปล่ามีแค่ฝุ่นและความเงียบสงัดที่บ่งบอกถึงการหายไปของอดีตทันทีที่พากินนั่งลงบนโซฟาเก่าเขารู้สึกถึงบางสิ่งที่เขาค่อยๆลืมเลือนมันไปความเจ็บปวดจากการสูญเสียและการถูกทิ้งจากแม่กลับมาฉายชัดในใจอีกครั้งเขาไม่เคยได้รับคำอธิบายว่าเหตุใดเธอถึงจากไปหรือทำไมเขาถึงต้องกลายเป็นเด็กที่ต้องยืนอยู่ในโลกที่ไม่มีใครรักเขาเขานึกถึงสิ่งที่นายเกียรติพูดถึงแม่ของเขาความจริงที่เขาเพิ่งรู้มันเหมือน นอกกับการกระแทกหน้าเขาด้วยความเจ็บปวดที่ไม่อาจหลีกหนีได้แม้จะเคยคิดว่าเขากำลังเดินทางออกจากเงาของความเจ็บปวด นั่นนอแต่ตอนนี้มันกลับมาอีกครั้งพากินตัดสินใจที่จะหาคำตอบให้ตัวเองเขาไม่อาจปล่อยให้ความสงสัยและความเจ็บปวดครอบงำเขาตลอดไปเขาต้องการรู้ว่าอะไรเป็นสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้แม่ของเขาหายไปและเขาต้องการเผชิญหน้ากับความจริงโดยไม่ต้องหลบซ่อนจากมันอีกต่อไป ในเช้าวันถัดมาพากินออกเดินทางไปยังที่ตั้งของสถานเด็กกำพร้าที่ที่เขาเคยเติบโตขึ้นมาหลังจากการเดินทางที่ยาวนานเขาได้มายืนอยู่ตรงหน้าประตูของอาคารเก่าๆที่เขาจำได้ดีแม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนมันก็ยังคงเป็นที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำที่เขาอยากลืม มันเป็นเรื่องที่ยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ พากินรู้สึกเหมือนเขายืนอยู่ในความมืดที่ไม่มีทางออกตอนนี้เขารู้แล้วว่าเส้นทางที่เขาต้องเดินนั้น ยังไม่สิ้นสุดเขาไม่อาจปล่อยให้การค้นหาความจริงจบลงแค่ที่นี่ และเขาจะต้องหาคำตอบให้ได้แม้ว่าจะต้องเจอความมอเจ็บปวดมากมายก็ตามพากินเดินออกจากสถานเด็กกำพร้าด้วยความรู้สึกที่หนักหน่วงในใจเขาไม่เคยคาดคิดว่าการค้นหาความจริงจะนำเขามาสู่ จุดนี้ทุกคำที่ได้ยินจากผู้หญิงในสถานที่นั้น เหมือนจะสะกด ให้เขาหยุดคิดไปชั่วขณะโลกที่เคยเชื่อว่าตัวเองมีความเข้าใจในสิ่งต่าง หากลับกลายเป็นความว่างเปล่าเขาไม่อาจละทิ้งคำถามที่ยังค้างคาอยู่ในใจเรื่องราวของแม่ที่หายไปและความลึกลับที่เกี่ยวข้องกับมันยังคงตามหลอกหลอนเขาเขาขับรถกลับมายังบ้านของตัวเองในเย็นวันนั้น รู้สึกเหมือนทุกอย่างที่เขาเคยตั้งใจทำเพื่อลืมอดีตนั้น ไม่ได้ช่วยให้เขาหลุดพ้นจากความเจ็บปวดได้เลย เขามีทุกสิ่งที่ต้องการในโลกภายนอกแต่สิ่งที่เขาต้องการที่สุดกลับเป็นคำตอบจากอดีตที่เขาไม่สามารถค้นหามันได้ ในค่ำคืนนั้นขณะที่พากินนั่งอยู่ในห้องทำงานของตัวเองเขาก็ได้รับโทรศัพท์ที่ไม่คาดคิดจากสุนทรเสียงของสุนทรฟังดูเป็นธรรมชาติเหมือนทุกครั้งแต่ในครั้งนี้มีบางสิ่งที่ทำให้พากินรู้สึกว่าเรื่ององค์ราวกำลังจะเปลี่ยนไปพากินครับผมมีเรื่องอยากจะบอกคุณเรื่องที่ผมไม่เคยบอกมาก่อนเสียงของสุนทรตึงเครียดและมีน้ำหนักที่แปลกออกไป อะไรครับ พากินถามเสียงเครียดเขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นที่อาจเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งผมต้องการให้คุณรู้ว่ามันเกี่ยวข้องกับนายเกียรติ สุนทรกล่าวเสียงต่ำพากินรู้ นึกกระวนกระวายเขารู้ดีว่าไม่ว่าเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับนายเกียรติ ในทางใดมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเขานั่งตัวตรงขึ้นในเก้าอี้นายเกียรติเกี่ยวข้องกับอะไรมันเกี่ยวกับแม่ของคุณครับสุนทรพูดขึ้นพร้อมกับเสียงถอนหายใจผมไม่รู้ว่าคุณจะรับมันได้หรือเปล่าแต่ทั้งหมดมันเริ่มต้นจากความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างนายเกียรติกับแม่ของคุณคำพูดของสุนทรเหมือนกับการปล่อยระเบิดลงในใจของพากิน เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังหมุนรอบตัวเขาไม่สามารถคิดอะไรออกได้ชั่วขณะความรู้สึกต่างๆที่ผสมปนเปกันเข้ามาในใจทำให้ เขาแทบจะหายใจไม่ออกคุณกำลังบอกว่านายเกียรติรู้เกี่ยวกับแม่ของผม พากินถามเสียงแผ่วเขาพยายามตั้งสติให้ทันใช่ครับสุนทรตอบเสียงขรึมแต่มีบางอย่างที่นายเกียรติไม่เคยบอกคุณเขาไม่ได้เป็นแค่คนที่เคยร่วมงานกับแม่คุณเขายังมีความเกี่ยวข้องในเชิงลึกที่ไม่เคยเผยออกมา พากินรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังถูกดึงกลับไปในอดีตที่เขาพยายามหลีกหนีเขารู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ในทุกคำพูดของสุนทรเขามองไปที่หน้าต่างที่เต็มไปด้วยแสงไฟจากเมืองและตัดสินใจว่าเขาจะไม่หลีกหนีจากความจริงอีกต่อไป ผมต้องการเจอนายเกียรติพากินพูดเสียงหนักแน่น ผมแนะนำให้คุณเตรียมตัวให้พร้อมครับสุนทรตอบสิ่งที่คุณจะได้ยินจากเขาอาจจะทำให้คุณเปลี่ยนมุมมองไปตลอดชีวิตพากินตัดสินใจเดินทางไปยังสำนักพนักงานของนายเกียรติ ในวันถัดมาเขารู้ว่า คำตอบที่เขาจะได้รับจากการพบปะครั้งนี้อาจจะทำให้เขาเข้าใจทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตแต่เขาก็รู้ดีว่า เขาต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่แสนเจ็บปวดนี้เมื่อเขามาถึงสำนักงานของนายเกียรติเขาเดินเข้าไปในห้องประชุมที่มีแสงไฟสลัวๆนายเกียรตินั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานเขามองพากินด้วยสายตาที่ดู หนักใจก่อนที่จะเริ่มพูดพากิน คุณคงไม่อยากฟังสิ่งที่ผมจะบอกหรอก แต่ผมต้องบอกให้คุณรู้ นายเกียรติเริ่มพูดเสียงแผ่ว พากินนั่งลงตรงข้ามเขามองนายเกียรติด้วยสายตาที่สงบแต่ภายในใจเต็มไปด้วยความสงสัย และความเครียด เรื่องทั้งหมดมันเริ่มจากความรักที่ซับซ้อนระหว่างผมกับแม่คุณ นายเกียรติพูดต่อ เธอเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษในการควบคุมและจัดการกับคนอื่น แต่เธอก็ยังเป็นผู้หญิงที่อ่อนแอมาก ในหลายๆ ด้านสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างเราไม่ได้เป็นสิ่งที่ฉันคาดคิดเลยและสุดท้ายมันก็กลายเป็นต้นเหตุที่ทำให้เธอหายไปจากชีวิตของคุณ พากินฟังคำอธิบายของนายเกียรติอย่างเงียบๆทุกคำพูดนั้นเหมือนจะเปิดเผยภาพของความจริงที่เขาไม่เคยคาดคิดม หาก่อนเขาไม่สามารถรับมือกับมันได้ทั้งหมด ในตอนนี้แต่มันก็ทำให้เขารู้ว่า เขาจะต้องเดินหน้าต่อไปแม้จะต้องเผชิญกับการสูญเสีย และความจริงที่แสนเจ็บปวดพากินเดินออกจากสำนักงานของนายเกียรติ ด้วยความมอรู้สึกที่แตกสลายทุกคำพูดของนายเกียรติยังคงดังก้องในหัวเขาการกระทำของแม่ที่หายไปและความจริงที่ซ่อนอยู่ในอดีตทำให้เขาแทบจะไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยินแต่ในขณะเดียวกันเขากลับรู้สึกว่าการค้นหาคำตอบนี้ทำให้เขาเติบโตขึ้นในบางวิธีเมื่อกลับมาที่บ้าน เขายืนอยู่หน้ากระจกในห้องทำงานของตัวเองมองภาพสะท้อนของชายคนหนึ่งที่มอ นี่ทุกอย่างยกเว้นคำตอบที่เขาต้องการพากิน ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้แต่เขารู้ว่าตอนนี้เขามีพลังในการเลือกเส้นทางของตัวเอง เขาหันไปมองสมุดบันทึกที่แม่เคยเขียนไว้ ซึ่งเขาค้นพบ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาและไม่เคยเปิดอ่านจนถึงตอนนี้เมื่อเปิดมันเขาพบข้อความที่แม่เขียนไว้ตอนสุดท้าย อย่าให้ความเจ็บปวดในอดีตมาครอบงำอนาคตของคุณจงเลือกที่จะก้าวต่อไปและหาความสงบใน พากินปิดสมุดลงเขาหยุดมองภาพสะท้อนในกระจก และตัดสินใจว่าเขาจะไม่ปล่อยให้เงาของอดีตมาครอบงำชีวิตเขาต่อไปเขาจะก้าวไปข้างหน้า และเป็นเจ้าพ่อใหญ่ ในแบบที่เขาคิดว่าจะทำให้แม่ภูมิใจในตัวเขาการเดินทางของเขายังไม่จบแม้จะเจอความจริงที่เจ็บปวดแต่เขาก็เลือกที่จะอยู่กับมันแอ และใช้มันเป็นแรงผลักดันในการสร้างอนาคตใหม่ ที่เต็มไปด้วยพลังและการเติบโต